ต่อกันที่
อาจารย์เทพมนตรีว่าไง
ค่ะอาจารย์เทพมนตรีเมื่อวานนี้ก็บอกว่าเอกสารต้นร่างของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ทำขึ้นในสมัยรัฐบาลชวนหลีกภัยก็มีนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก ดังนั้นระบุชัดเจนว่าผูกพันกับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนโดยมีสาระสำคัญคือไม่ต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียดินแดน แต่ในความเป็นจริงค่ะประเทศไทยเนี่ยเสียดินแดนไปแล้ว เอ็ม โอ ยู ข้อที่แปดเนี่ยก็ไม่สามารถบังคับเขมรได้ ดังนั้นเนี่ยนอกจากนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์แล้วเนี่ยนายฮุนเซนก็ยังต้องการกอด เอ็ม โอ ยู นี้ด้วยเช่นกัน เนื่องจากเขมรค่ะได้ประโยชน์แล้วก็เกี่ยวพันกับผลประโยชน์ด้านน้ำมันในทะเล และที่สำคัญคือ ที โอ อาร์ สี่สิบหก ที่ร่างกันตามออกกันตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้นก็มีแต่แผนที่ หนึ่งต่อสองแสนหมดเลย ดังนั้นค่ะย้ำกันอีกทีว่า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ขณะเดียวกันเนี่ยก็ส่งเสียงท้าไปยังนายกรัฐมนตรีด้วยว่ามาโต้เรื่องนี้กันที่เวทีพันธมิตรได้เลย
ค่ะนะคะแต่นายกก็คงไม่มาหรอกเพราะเดี๋ยวเป็นเรื่องของการเมืองนะ <laughs> อ่ะก็ทราบกันไปแล้วเมื่อสักครู่ว่า เอ็ม โอ ยู สี่สาม เนี่ยยกเลิกฝ่ายเดียวได้หรือไม่คะยกเลิกฝ่ายเดียวได้โดยอ้างเหตุผลอะไรได้คะเหตุผลทางการเมืองนะคะอ่าก็เป็นที่ทราบกันแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ได้ฟังบางส่วนบางตอนจากหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ปันเทพนะคะคำเตือนสุดท้ายราชอาณาจักรไทยกำลังจะเสียดินแดนใครที่อยากจะทราบอะไรเพิ่มเติมก็หาซื้อได้นะคะจากเต็นท์ตรงข้างหลังนี้นะคะลองเดินไปดูแวะดูกันค่ะ
ค่ะ ค่ะพูด